ดูหนัง
สวัสดีครับ
ครับผม 1A ครับ
1A ตรงนี้เลยครับพี่
นี่อะไรครับ
อันนี้ตั๋วอ๋อพี่จ่ายตังค์เรียบร้อยข้างนอกเลยไหมฮะเก็บบัตรไว้ยืนยันด้วยนะครับ
ครับ ไอ้นี่ลงสนามหลวงใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยต้องใส่แว่นด้วยป่ะครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วผมจะบอกให้ว่า มันเป็นหนังแบบ 3D อะครับใจดี
อ๋อ 3D นี่
นี่
คิดดีทำดีพูดดี
พูด ครับผม
ยังไงอะ
มันมาดูหนังมาคิดมาพูดดีทำดีอะไรครับพี่
ผมไม่ได้ไปดู 3D มาดู
สามมิติหมายความว่าคือเวลาใส่แว่นอันนี้ปุ๊บ
นี่ ครับ
พี่ดูปุ๊บเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนว่าพี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
นี่ไง
สนุกมากสนุกมากสวัสดีครับพี่
ครับผม
ที่ไหนครับขอด้านหลังเลยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สามดีฮะ หนังอย่างนี้เลยสนุกตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลย
ขอบคุณมากครับ อย่าลืมใส่แว่นด้วยนะครับผมหนังสามมิติของเรา
ครับ
ได้ค่ะได้
นะครับ
พระเอกได้กันนางเอกก่อน
จริงเหรอ
แล้วพอไปกลางเรื่องนะได้กันอีกรอบนึง
อ๋อ ได้กันสองรอบเลย
ไม่ใช่สองจนจบเรื่องได้กันอีกทีนึง
ตายแล้วอยากดูมากเลยอ่ะ
คุณครับเอาอย่างนี้นะไป แล้วก็หยุดเล่าด้วยจะมาดูหนังไม่ได้มาฟังแกเล่า มาดูหนังสามมิติไม่ใช่ละครเกตทิพย์
ก็เล่ากันอยู่สอง
คุยกันสองคนแล้ว
ก็ไม่ได้ยินนะ
ก็ปิดหูสิคะ
ปิดหู
ใช่
โอ้โหได้ไปยิงเหงือกหลุดเลย คนบ้าอะไรเหงือกเป็นขิงดองเยอะ
ยุ่งกับเขาอีก
นั่งที่ไหนครับผม
ทางนู้นเลยอะค่ะ
ตรงนู้นเหรอครับอุ้ยเดี๋ยวนะฮะผมว่าคุณนั่งใกล้ๆตรงนี้ดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ จะดีเหรอคะ เดี๋ยวจะมีคนมานั่งหรือเปล่าคะ
มีใครนั่งเดี๋ยวผมตบแทนครับผม
งั้นนั่งเลยนะคะ
ผมอยากให้คุณนั่งตรงนี้ฮะเพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
คุณจะได้นั่งอยู่ตรงใจผมไงครับ
นั่งเลยค่ะยาย นั่งนั่งยาย
ยาย ยายสวัสดีครับ ยายชื่ออะไรอ่ะ ยายชื่ออะไร เมียนเมียน แล้วยายนั่งตรงไหนอะครับขอดู
ยายมานั่งตรงนี้ไหมผมนั่งตรงนู้น
มันก็ไปหมด ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไร
คิดว่าเราเป็นหลานมันไงวันนี้
ยาย
หนังอะไรดูแล้วมันมัวมัวเนี่ยมันไถ
คือว่าหนังของเราเนี่ยเป็นหนังสามมิติทีนี้ยายต้องใส่แว่นดูครับ
ใจแว่นนะลูก
นึกแล้วอันนี้เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวเราหาตั้งนานว่ามันไปไหน
มันไม่ใช่แว่นแบบนี้ครับยาย คือยายไปรู้จักเขาหรือเปล่าเนี่ยไปจับหัวจับหูเขาเล่นเนี่ย
เห็นหน้าตามันน่าเอ็นดูอยากเจ้าหน้าผากอังกัน
<laughs> ไม่ธรรมดานะยายคนนี้
ตามัวลูก
เดี๋ยว
มันมัว
ไอ้เรื่องแว่นไว้ก่อน
หา
น้ำผากอังคืออะไร
หน้าผากอังกันหน้าผากอัง
เดี๋ยวสักพักยายบอกหน้าเอาจมูกตีกันเล่นด็อกแดกด็อก
ยาย
อะไรลูก
มัน
ใส่แว่นแล้วมันมัวลูก
ไม่ใช่แว่นอันนี้มันต้องเป็นแว่นสามมิติ
นี่แว่นแบบนี้นี่สามมิติ
แว่นไหน
ยายยังไม่ได้รับแว่นมาเหรอครับ
มียังลูกมีไหมลูก
นี่
ระวัง
ยาย เดี๋ยวเป็นอะไรครับเนี่ย
หลบดาบมันแทงมาหลบอ่ะลูก
จะหลบได้ไงหนังยังไม่ได้ฉายครับ
แหมไอ้ตลกเล่นหน้า
เฮ้ยวันนั้นจบแล้วนี่หว่าเคลียร์กันจบเฮ้ยจะจบไม่จบ
ไม่จบ ต้องเล็กกันไปข้างหนึ่งวันนี้อ้วน
จะจบไม่จบ มาเลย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 
เลยนะเนี่ย
อย่าเลยเว้ย ให้เปิดมาให้เปิดมา
เอาซิรออยู่
ให้เปิด
มันทะลุมาเข้าหน้ายายเลยลูก เขาว่าหนังสามมิติเนี่ยมันเหมือนจริง ยายก็เพิ่งเจอเนี่ยครั้งแรก อุ้ยภาพแรกเนี่ยยายมั่นใจว่าเป็นของไอ้นั่น มันบอกเปิดเปิดยายก็ไม่รู้มันเปิดอะไรอ๋อเปิดหน้าผากกูเอง
จะจบหรือไม่จบ
ไม่จบ
ดูต่อ
ได้
เดี๋ยว
ใกล้ๆเลย
ดอกสุดท้ายมันเอาหมากขาดเลยอะ ดอกสุดท้ายกำลังทำภาพอยู่หมากขาดลูก
สามมิติไงยาย
นี่แหละของมันของแท้ลูกเยี่ยมจริงๆไม่เคยดูหนังอะไรที่มันสนุกอย่างนี้มาก่อน เอาสายต่อลูก
ถ้าไม่อยากจบ วันนี้เคลียร์กันให้ขาดไม่ จบใช่ไหม
ไม่จบ
ไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหม
อ้วนเอางี้ใช่ไหม
เดี๋ยวอีหนูลูกอีหนู
ค่ะ
คล้ายๆว่ามีดจะทะลุจอออกมาก่อน
มันต้องจบเดี๋ยวนี้มันต้องจบเดี๋ยวนี้
จริงกันไปแล้วอ่ะ
โอ้ ของจริงของจริง
ยายคะ
หายใจขืดๆแล้ว
ยายถูกแทง
ใช่ลูก
ยายถูกแทง
เอาอีนี่มึง ช่วยทีเงือกอีเงือก
ถามว่ามึงยืนยันแบบนั้นใช่ไหม
ยืนยันก็ยืนยันอยู่ไม่เห็นกันอยู่
ถ้ามึงยังไม่จบยายจบก่อนนะลูก
เรานะครับ กิ๊กดู๋สงครามเพลง
อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยจัดเต็มทุกอย่างทั้งโชว์ทั้งการแสดงทั้งกองเชียร์
โอ้โห
วันนี้แบบยอดเยี่ยมมากทั้งสองจังหวัด
ที่หลามมาข้างหน้านี่นะ หลามมาข้างหน้านี่จะฉะเชิงเทรานะ
หลามมาเยอะ
หลามมาเยอะเลยกินที่เพชรบุรีไปนู้น
ของเพชรบุรีมีตรงนี้กับข้างหลังอีกข้างหลัง
ข้างหลัง
มองอยู่
ขณะนี้เพชรบุรีล้อมไม่หมดแล้ว
ล้อมไม่หมดแล้ว รอบนี้เป็นยกแรกของการแข่งขันครับ
ย้ำอีกครั้งสำหรับคะแนนโหวตจากทางบ้านนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเชียร์ฉะเชิงเทรานะครับพิมพ์1แล้วส่งมา 4777666 นะฮะ
ครับ ถ้าพิมพ์2
เชียร์เพชรบุรี
เชียร์เพชรบุรีก็พิมพ์2ส่งมาที่ 4777666 สุดท้ายแล้วเราจะคะแนนนี้ไปรวมกับคณะกรรมการ
ครับ
แล้วดูซิว่าใครจะเป็นผู้เข้าไปชิงชนะเลิศกัน
โอเคเดี๋ยวเริ่มทางด้านฝั่งผมก่อนนะฮะ
เลยครับ
วันนี้ไม่ต้องมีการเปิดป้ายว่าจะต้องร้องเพลงอะไรนะครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องดูว่าใครเป็นคนร้องก่อนให้เตรียมกันมาเองเลยนะฮะวันนี้อยากร้องเพลงอะไรร้องเลยแต่ตรงนี้นะครับทางฝั่งของผมมีผู้สนับสนุนอยู่นะฮะเป็นสี JBP นะครับ 7-Eleven นะฮะผ้าอนามัยลอรีเอะนะครับ CP ธุรกิจ5ดาวสบู่เบนเน็ต CNE นะครับเนสวิต้าแล้วก็ธนาคารธนชาติสุดท้ายนะฮะตรงนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อนวันนี้วิมเอแล้วก็สต็อป คุณสต๊อปร้องก่อนนะฮะเลือกเพลงอะไรมาร้องวันนี้
วันนี้เลือก หยุดตรงนี้ที่เธอของ
หยุดตรงนี้ที่เธอฟอร์ดศพชัยไกยุรเสนนะฮะ ที่ผ่านมาร้องเพลงของใครมาบ้าง
ที่ผ่านมาก็ week แรกเลยก็เราของ ออฟปองศักดิ์
ออฟปองศักดิ์
ครับแล้วก็มาเป็นก๊อตจักรพันธ์
ก๊อตจักรพันธ์วันนี้เปลี่ยนสไตล์อีกแล้วเป็นฟอร์ดศพชัยทำไมเลือกเพลงของคุณฟอร์ดมาร้องเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าชอบสไตล์การร้องของพี่ฟอร์ด
ชอบสไตล์การร้องของพี่ฟอร์ด
ครั้งแรกจะเห็นว่าผมไว้ผมฟู
เหมือนพี่ฟอร์ดแล้วชอบพี่ฟอร์ด
ครับ
ชอบแต่ความสามารถจะเหมือนหรือเปล่าอันนี้เราต้องดูกันนะฮะความชอบเป็นเรื่องหนึ่งวันนี้ขอให้ร้องให้ได้ดีที่สุดละกันเพราะว่าวันนี้จะตัดสินแล้วว่าจะได้เข้าไปสุดท้ายหรือไม่นะฮะหยุดตรงนี้ที่เธอนะครับโดยสต็อปฉะเชิงเทราครับเชิญ
กี่คราวที่ความรักต้องลงเอยด้วยน้ำตา กี่คราวที่ลาจนไม่อยากมีใคร กี่คนที่สอหา ผ่านมาแล้วก็เลยไป ไม่มีใครที่เหมือนเธอ เปรียบเธอดังจุดหมายสุดท้ายของนักเดินทาง เมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใคร ไม่มีใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน อยู่ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ อยู่ตรงนี้ที่เธอเพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ อยากจะขอบคุณฟ้า ที่ให้เรารักกัน และให้ฉันได้พบเธอ หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ อยู่ตรงนี้ที่เธอเพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ ใจหยุดใจไว้ ให้กับเธอ
โอเค
โอ้โห
เป็นคนแรกที่ทำการเปิดศึกในวันนี้คุณดูฮะ
แบบหล่อหล่อทั้งเสียงทั้งหน้าเลย
ฉะเชิงเทรานี่คราวที่แล้วนี่เอา A เปิดศึกก่อน
ฮะ
นะแล้วตามด้วยสต็อปครั้งนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเป็นสต็อปออกมาก่อนนะฮะ
หล่อมากเสียงหล่อมาก
เสียงหล่อเสียงหล่อ
อะไรอะไรอะไร เอาอะไรแม่
ขออนุญาต
คุณตั๊กฮะ
คุณตั๊กเชิญนะ
คุณตั๊กคุณมีปัญหาอะไรครับ อะไรใช่อะไรร้องอะไร
ก็คุณบอกหล่อมาก
เสียงหล่อ
บอกใช่เห็นด้วยกับคุณไง
คือตอนนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวกลับบ้านมีปัญหาครอบครัวแน่ โอ้ย
การร้องเป็นไงคุณตั๊ก
การร้องเป็นอย่างไร
คือเลือกเพลงมามันก็ใช่แล้วอะ
เหรอ
หยุดตรงนี้ที่เธอเหมือนต๊อบจะบอกอะไรพี่เป็นใน แล้วพอได้ยิ่งร้องได้ฟังเสียงต๊อบพี่นี่แขนขาสั่นจนยืนไม่ไหวแล้ว
โอเค ลักษณะวิรศักดิ์นินกัดพยายามจะถีบออก แต่ว่ามาเร็วยกบังไม่ทัน หยุดตรงนี้